ของตนให้ดีเราเกิดมาในโลกนี้ก็ให้นึก,กว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบาร,รมีนี่ก็เคยพูดเตือนอยู่ไว้บ่อยไม่ใช่เกิดมาเล่นไม่ใช่เกิดมาเพื่อความรักความใคร่ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต่างๆแต่เพียงเท่านี้ถ้าบุคคลใดเกิดมาเพื่อผูกพันอยู่กับสิ่งเหล่านี้โดยส่วนเดียวแล้วชีวิตของผู้นั้นก็เป็นหมืนไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าใครๆก็ย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่า กามคุณทั้งห้านั้นเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนแม้ว่าใครจะผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นเท่าไรมันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นแก่นเป็นสารเพราะบรรดารูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัสทั้งหลายมันก็มีอยู่ในตัวนี้หมดแล้วไม่ใช่มีแต่ภายนอกนั้นรูปก็ได้แก่รูปร่างกายทุกส่วนนี้ เสียงเนีนี่เสียงคำพูดคำจาต่างๆนี่นมันก็มีอยู่ในนี้นี่กลิ่นอย่างนี้นะมันก็มีอยู่ในนี้ในกายนี่รสก็มีอยู่นี้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็มีอยู่ในนี้เราคิดดูจะมีอยู่ที่ไหนล่ะมันมีอยู่ในนี้แล้วทีนี้เมื่อเราเ,าเพ่งดูในนี้เห็นว่ามันไม่เที่ยงไม่ สดสวยงดงามอะไรเลยอย่างนี้เมื่อมันเห็นรูปอันนี้มันไม่เที่ยงไม่ยังยืนไม่สวยไม่งามแล้วรูปอื่นมันก็ไม่สวยไม่งามเหมือนกันนั่นแหละเหมือนกันเสียงกลิ่นรสก็ดีสัมผัสทั้งหลายก็เหมือนกันเมื่อเห็นในนี้มันไม่เที่ยงไม่ยังยืนอะไรแล้วภายนอกนู่นมันก็ไม่เที่ยงไม่ยังยืนเหมือนกันเมื่อเห็นในนี้ว่าไม่เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจอะไรเลย อย่างนี้นะมันก็ต้องเห็นสิ่งภายนอกนั้นไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจเหมือนกันนะแต่ว่าทําอย่างไรได้ในไหนมันก็ได้เกิดมาแล้วได้มาอาศัยอยู่ขันห้านี่แล้วจะฆ่าตัวตายเสียอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องกับเป็นกรรมเป็นเวรเมื่อบุคคลมารู้อย่างนี้แล้วก็ต้องพี่นายเห็นว่า การที่เราได้ขันห้าอันเป็นรูปร่างของมนุษย์มานี่นะบุญกรรมตกแต่งให้มาเพื่อให้เราได้สร้างบุญบาร,รมีเพิ่มเติมของเก่าให้มันมากขึ้นไปโดยลำดับจนกขัวมันจะเต็มบริบูรณ์คนเราเนี่ยถ้าบุญถ้าสั่งสมบุญไม่เต็มบริบูรณ์ตราบใดแล้วก็ จะไม่ยุดสี่ลงได้เลยการท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้นะก็จะต้องท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้ร่ำไปอยู่นั่นแหละเรียกว่าเราท่องเที่ยวเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีเพื่อให้มันเต็มแต่ว่าบางคนก็ลืมตัวแบบนี้นะตอนเกิดมาแล้วนึกไม่ได้เลยว่าตนเกิดมาสร้างบุญบารมีนึกไม่ได้ ก็เลยเมาอยู่กับโลกอันนี้ไปโดยส่วนเดียวดังที่เราเห็นกันอยู่นะบางคนนะไม่ได้สนใจในการบุญการกุศลอะไรเลยไม่สนใจในการที่จะละความชั่วทำความดีอะไรก็อยู่ไปกินไปตามยถากรรมอย่างนั้นมีอยู่ถมไปอะเนี่ยเรียกว่าคนเรามันลืมตัวนะมันลืมเหตุปัจจัยของชีวิตอืม มืดแปดด้านเอาจริงๆเนี่ยไม่รู้ว่าตนเกิดมาเพื่ออะไรเ่ะไม่รู้จุดประสงค์เลยอนั่นแหละทีนี้ผูท้ที่เคยมีสติสมบัติเนี้ยเคยมีสัทธามั่นในบุญในกุศลมาแต่ชาติก่อนนู่นพอเกิดมาชาตินี้บุญเก่านะั่นแหละมันมามันมาเตือนใจให้ระลึกได้ให้ระลึกว่า เออนี่เราเกิดมานี่เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบาร,รมีอ่บุญบาร,รมีที่เราทํามานะั้นมันยังไม่เต็มมันยังน้อยอยู่จําเป็นที่เราจะต้องพยายามสร้างบุญบาร,รมีให้มันมากที่สุดในชีวิตของเราแล้วก็นในขณะเดียวกันสนะิ่งใดเป็นบาปเป็นโทษเราจะพยายามละเว้นให้มันหมดไปเลยอจากไม่สะสมมันไว้ขึ้นเ่อว่วบาป เพราะมันก่อให้เกิดทุกข์อันผู้ใดมาระลึกถึงตัวเองได้อย่างนี้นับว่า,าโชคดีเหลือเกินนะนับว่าเป็นคนมีมงคลอยู่ในตนมากมายทีเดียวแหละเพราะว่าผู้นั้นจะได้พยายามสั่งสมบุญกุศลให้มากขึ้นในตนของตนในเวลาที่มีชีวิตเป็นอยู่เนี่ย เพราะว่าชีวิตของคนเราในยุคนี้สมัยนี้มันน้อยเหลือเกินนะถ้าใครไม่รีบเร่งทำความดีไม่รีบเร่งละความชั่วแล้วก็จะไม่ได้ทำเลยนะพอแต่อ้างโน้อนอ้างนี้อยู่อย่างนี้แล้วก็ไปไปหนอนึงความตายมาถึงแล้วก็แล้วเลยไม่ได้สั่งสมบุญกุศลแล้วไม่ได้ละความชั่วความชั่วมีอยู่ในใจอย่างไรมันก็ติดสอยห้อยตามก่อทุกข์ให้ไปในชาติหน้าต่อไปอีก ไออย่างนี้แหลยมันจึงน่าเสียดายนะคนเราถ้าหากว่าเป็นอย่างว่านี้นะผู้ใดรู้ตัวได้แล้วอย่างนี้มาสำรวจกวดดูตนของตนนะเมื่อไม่เห็นว่าความชั่วอันใดมีอยู่ในจิตสันดานของเขาตนนะอย่างนี้แล้วก็เพียนพยายามละให้มันหมดไปสิ้นไปจากจิตใจให้ได้นี่นะว่าเป็นวาทนาของผู้นั้นเลย ผู้นั้นเกิดมาเพื่อชำระล้างตัวเองที่สก,กปรกมัวหมองมาแต่ชาติก่อนนู่นให้เป็นคนสะอาดสะอ้านนี่นั่นแหละเราเอาพระธรรมคำสอนของพุเทเจ้านี่เป็นน้ำสำหรับล้างกิเลสอันมันทำให้ตนเองมัวหมองมานั่นนะ่ะเช่นอย่างเอาทานการให้การบริจาคนี้เป็นการเป็นน้ำสำหรับล้างความโลภความตนี หวงแหนต่างๆออกไปจากกิจใจเนี่ยเอาศีหลหรือเมตตากรุณาธรรมนี่เป็นน้ำสำหรับล้างความโกรธความพยาบาดต่างๆให้ออกไปจากกิจใจนี่ไอ้ความโกรธความอยาบาดต่างๆหัวนี้บุคคลจะไปเอาสิ่งอื่นมาล้างนะมันไม่ได้นะไม่ได้ มันไม่ออกล่ะมันไม่ยอมออกจากจิตใจเลยถ้าไปเอาสิ่งอื่นจะไปเอามนุกนคาถาอันวิเศษใดในโลกนี้ก็ตามเลยมาสาธยายมาบริกรรมเท่าไรนี่ความโกรธมันหาได้เบาบางไหมเพราะว่ามันคนละเรื่องกันอย่างนั้นก็ควรพากันเข้าใจเนื้อหาแห่งความโกรธให้ได้ ความโกรธนี่มันหมายความว่า,า,างไงเมื่อไหนใจความความโกรธนี่ก็คือคือจิตใจที่ปราศจ,จากเมตตานั่นเองปราศจ,จากความรักให้เอ็นดูนั่นเองความโกรธนี่ก็หมายเอาความที่จิตใจหวังก่อความพินาศให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือว่าสัตว์ตัวใดตัวหนึ่ง นั่นแหละเรียกว่าความโกรธนี่เมื่อในใจความเห็นความโกรธนะมันเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเมื่อจิตใจมันมันมีความมุ่งหมายอยู่อย่างนี้เราจะไปเอาคาถาอาคมอื่นมาสาธยายกำจัดมันจะไปได้ยังไงอ่ะนั่นแหละมันก็ต้องเอาความเอ็นดูกรุณานี่แหละมาลบล้างกันเนะมื่อน้มจิตใจลงเพื่อความเอ็นดูสงสาร อในฐานที่เกิดมาแล้วเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเรียกว,ว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนะไม่ใช่ว่าเป็นผู้วิเศษมีชีวิตยั่งยืนอะไรเราเกิดมาแล้วแก่เจ็บตายฉันใดคนอื่นก็แก่เจ็บตายเหมือนกันนะไม่มีใครจะยั่งยืนอยู่ในโลกนี้ได้ตลอดไป เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะไปเบียดเบียนเขาจะไปทำลายล้างชีวิตเขาหรือไม่ก็ตามรูปร่างอันนี้มันก็ถึงเวลามันแตกดับมันก็แตกแตกดับไปเองมันเลยเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องดำดิที่จะไปทำลายร้างผ่านรูปร่างของใครตัวใครในโลกนี้เลยไม่จำเป็นนะเพราะว่ามันมันมันจะแตกจกะดับของมันอยู่แล้วนี่ไม่จำเป็นต้องไปทำลายร้างมันเลย พราะถ้าพรธไปคิดทำลายล้างอย่างว่าน,นี่มันก็เป็นกรรมเวรเนรตามสนองให้เป็นทุกข์ไม่รู้จบรู้สิน้นนี่มันต้องพิจารณาเห็นอย่างนี้มันถึงบรรเทาความโกรธความมายาบทดลงได้คนเราเนะ่ะอันนี้แหลนะนัว่าเป็นน้ําอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยเอน,น้ำเมตตาน้ำกรุณานี่อันนี้เป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ทีเดียว ในพระพุทธศาสนานี้นะดังนั้นนะทุกคนต้องดื่มต้องพยายามดื่มน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ในใ,ใจ <S <S ไม่ใช่ดื่มไว้ในร่างกายนะดื่มไว้ในใ,ใ,ใจ <S 1> <S 1> นั่นเนี่ย <S <S น้มเข้าไปสู่จิตใจให้ได้ไม่ใช่ว่าเพียงแต่จำเอาตัวตัวหนังสือไว้ได้เท่านั้นแล้วนึกว่าตนมีเมตตาธรรมอยู่ในใจแล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นหนึ่ง ไม่มีความหมายอะไรเท่าไหร่นักตอเมื่อเราน้อมเอาคำว่าเมตตารมอันนี้เข้าไปถึงจิตใจจริงๆในใจของตอนนั้นนะคิดมุ่งหวังว่าที่จะพยายามทำตนให้เป็นสุขและจะช่วยผู้อื่นให้เป็นสุขเหมือนกันเท่าที่จะช่วยได้ในใจนั้นไม่คิดที่จะทำลายล้างผ่านใครให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเลย แม้ใครจะแสดงจนเป็นศัตรูต่อตนก็ช่างนี่ความเป็นพู้ตั้งใจไว้อย่างนี้เสมอเสมอไปอย่างนี้แหละความโกรธความพยาบาทมันถึงเบาบางไปจากกิจใจได้ใจก็จึงสงบเน่วแน่ถ้าว่าใครยังสะสมกิเลสเหล่านี้ไว้ในใจลนะใจนั้นสงบไม่ได้เลยมันจะต้องฟุ้งซ่านเลื่อนลอยอยู่นั่นแหละ พราะกิเลสนี่มันไม่ยอมให้ใจสงบนะลักษณะของกิเลสมีแต่มันปั่นใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปอยู่อย่างนั้นอันนี้เป็นลักษณะของกิเลสอีกอีกลักษณะหนึ่งกระทาใจให้เศร้าหมองขุนมัวนั่นเลยคนเรานี่ถ้าว่าจิตใจเศร้าหมองขุนมัวแล้วไม่มีความสุขเลย จิตใจเศร้าหมองขุนมัวแล้วหน้าตาก็มนหมองไม่พองใสไม่เบิกบานเป็นอย่างนั้นเพราะว่ากายกับจิตมันเนื่องกันเมื่อจิตมันหมุนไปอย่างไรมันมีลักษณะอาการอย่างไรมันก็ทำให้ร่างกายนี้เปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะของจิตนั้นได้เพราะว่าจิตนั้นมันมีมันมีอำนาจเหนือร่างกายนี้มันเป็นอย่างนั้น แม้ความหลงก็เหมือนกันนะเราก็ต้องเอาน้ำคือสติสัมปชัญญะน,นี่แหละเป็นน้ำสำหรับล้างความหลงให้ได้ความหลงในที่นี้เนื้อในใจความแห่งความหลงก็หมายความว่ามันระลึกถึงเรื่องนั้นไม่ได้เลยหรือว่าระลึกได้แต่ว่าระลึกไปในทางที่ผิดเข้าใจผิดไปในเรื่องนั้น โดยสำคัญว่าที่ตนเข้าใจนั้นเป็น,เป,นเป็นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่แล้วไม่ใช่มันถูกต้องมันเป็นทางไปสู่ทุกข์อย่างนี้นะท่านจานึงเรียกหลงนั่นแหละถ้าพูดกันอยากให้ชัดๆตรงไปอีกก็ก็หลงยินดีหลงยินร้ายอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสทั้งส่างในโลกนี่นะอันนี้เราเรียกว่ามันได้ความชัดเลยคำว่าความหลงนี่นะ เพราะว่าเมื่อบุคคลหายหลงแล้วนะจะมองเห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนี่ไม่เป็นสิ่งที่น่ายินดียินร้ายอะไรเลยเพราะว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดแล้วมันแปรปวนมันแตกมันดับไปไม่ไม่ใช่ของใครไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลยไม่ได้อะไรถึงแม่บุคคลใดจะส่งใจไปผูกไปพันไว ด้วยความยินดีก็ตามยินร้ายก็ช่างผลสุดท้ายมันก็ไม่ได้ของเหล่านั้นเลยนี่พอเหตุนั้นแหละเมื่อหายหลงแล้วมันยังเกิดความรู้ความเห็นอย่างนี้ขึ้นมาแทนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นแท้ๆรูปเสียงกลิน่นรสเครื่องสัมผัสต,ต่างๆดัง,งกล่าวมานี่เป็นอย่างนั้น ต้องศึกษาให้รู้ความจริงนะจิตใจของคนเรามันคล้องอยู่ในการมคุณทั้งห้านี่แหละอย่าไปอย่างอื่นใดเลยแม้จะเป็นนักบวชก็ช่างนะหลีกออกจากกรมคุณทางกายมาแล้วแต่ใจนั้นสิมันยังไปผูกพันอยู่นี่ต้องเพ่งดูตัวเองให้มันเห็นนักบวชทั้งหลายนะ หรือว่าผู้ครองเรือนทั้งหลายก็เหมือนกันนะออไปเพ่งอยู่แต่ความพอใจในกามคุณจนเกินขอบเขตอันเป็นเหตุให้ได้ร่วงสินข้อที่สามที่ว่ากามเมสุมิชฉาจาร์ไอเช่นนี้มันก็โกให้เกิดบาปอกุศลนี่บุคคลผู้เพิดเพลินในการมคุณเกินขอบเขตจะเป็นผู้ครองเรือนก็ดี มันก็นำทุกนำโทษมาให้แต่ถ้ารู้จักพอดีไม่ไม่ให้ร่วงสินข้อพุทธบัญญัติตังกล่าวมานั้นมันก็ไม่เกิดโทษเกิดทุกข์อย่างหงาบคายร้ายกาศแต่มันก็ต้องให้เกิดโทษเกิดทุกข์ในการเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารอันนี้ แต่มันไม่ถึงกับไปให้เกิดทุกข์ในอบายภูมิทั้งปีมีนรกเป็นต้นหมายความว่าอย่างนั้นโทษแห่งกรรมมคุณนี่นะพ้นจากทุกชนิดหนึ่งมันก็ไปติดอยู่ในทุกอีกชนิดหนึ่งนี่มันต้องใช้ปัญญาคิดไข้ควรให้มันเห็นผู้ครองเรือทั้งหลายถ้าพญาเห็นอย่างนี้แล้วก็จะไม่หมกมุ่นอยู่ในกรรมมคุณโดยส่วนเดียวจะหาหนทาง สั่งสมบุญกุศลฝึกผนกายวาจาใจทั้งสนให้บริสุทธิ์จากบาปโทษมนทินต่างๆหมายความว่าผู้นั้นตื่นตัวได้หายหลงและจะจะไม่ยึดถือเอาบาปเอาโทษทั้งหลายติดตัวไปเลยแม้ว่าจะต้องเกิดอีกในโลกหน้าต่อไปก็จะไม่หาบเอาบาปเอาอากุศลต่างๆติดตัวไปจะเอาแต่บุญแต่คุณนี่หลย เป็นญานพาหานะรองรับดวงจิตอันนี้ไปสู่โลกหน้ามันถึงจะมีความสุขได้นี่ผู้ไม่หลงไม่เมาผู้ตื่นตัวมันก็ต้องเป็นเช่นนี้แหละผู้ผู้ไม่หลงก็หมายความว่ารู้ได้เลยว่าจิตใจของบุตุชนคนเรานี่นะมันมีทั้งดีทั้งชั่วหมักหมมอยู่ในใจนี่มา นับชาตไม่ทว่วแล้วที่ร่วงแล้วมาไม่ใช่มีแต่ดีรุ่นร่วนแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ชั่วรุวน่นรนไม่ใช่นะอนั่นแหละไอ้ผู้ที่หายหลงหายเมาอย่งว่าตื่นตัวอย่างนี้แล้วมาพินาเห็นจิตใจตัวเองมันมีทั้งดีทั้งชั่วอยู่ในนี้ดังนั้นนะจึงต้องมาภาวนาโน้มใจลงสู่ความสงบ แล้วใช้ปัญญาวินิจฉัยดูว่าจิตใจนี่มันยึดเอาความชั่วไว้อย่างไรบ้างนี่มันก็เห็นแหละเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วมันก็มันก็รู้เรื่องตัวเองรู้ฤทธิ์ใสใจของตัวเองว่ามันชอบยึดเอาความชั่วอย่างนี้อย่างนี้ไว้เช่นบางคนน่ะมันเคยชอบโลภเล่งเพ่งเล็งไปในสมบัติผู้อื่นบ้างในสามีภรรยาคนอื่นบ้าง เช่นบางคนก็มีนิสัยชอบโกรธชอบผูกโกรธไว้ในใจอย่างนี้มันก็รู้ถ้าหากว่าปัญญามันเกิดขึ้นแล้วนะบางคนก็ชอบหลงชอบเมาเข้าใจผิดไปเห็นผิดเป็นชอบไปเห็นบุญก็เป็นบาปเห็นบาปก็เป็นบุญไปก็มีมือนี่ถ้าภาวนาทำใจสงบลงไปแล้วใช้ปัญญาเพ่งพิจารณาดูอ่า อุปนิสัยใจคอของตัวเองรู้ได้แน่นอนเลยทุกคนย่อมรู้ตัวเองได้ดังนั้นไม่ควรประมาทควรพากันไว้พระนั่งสมาธิภาวนาน้อมเอาพระคุณทั้งสามประการมาตั้งไว้ในจิตน้อมเอาบุญเอากุศนเอาความดีที่ตนทำมาให้มาตั้งไว้ในจิตใจนี่เมื่อบุญคุณนี่เกิดขึ้นในจิตนี้แล้วจิตนี้จกไม่กระสับกระสายไปทางอื่นเลย จิตนี้ถ้าไม่มีบุญมีคุณตั้งอยู่ภายในนี้แล้วมันมันว่าเวอมันเมื่อมันว่าเวมันก็ต้องคิดสายไปนะมันคิดสายไปหาที่พึ่งนะที่มันคิดไปนั่นมันคิดสายไปหาที่พึ่งไปหาความสุขทำอย่างไรเราถึงจะมีความสุขได้นี่เมื่อมันมันมองไม่เห็นว่าความสงบจิตนี่แหละเป็นความสุขอันยอดเยี่ยมนี่ มันก็มองเห็นวัตถุสิ่งอื่นภายนอกนู่นว่าจาักอำนวยความสุขให้แกต่ตนเงินเหลือลาบยศชนะเสริญหรือหมู่เนี่ยถ้าตนได้สิ่งหมูนี้มาแล้วตนก็จะมีความสุขพอมันคิดเห็นอย่างนี้แใ,ใจมันก็เพ่งเล็งไปทั่วเลยแบบนี้อ่ามันเ็นงั้นทีนี้ถ้าหากว่ามันน้อมบุญน้อมคุณน,นี่เข้ามาสู่จิตใจนี้ได้เมมองเห็นบุญเห็นคุณน,นี่ว่าเป็น ดึงอำนวยความสุขให้ตัวงจิตนี้ได้จริงๆอย่างนี้แล้วจิตมันก็อยู่แล้วมันก็ไม่คิดกระสับกระส่ายไปแสวงหาอะไรต่ออะไรภายนอกเลยทีนี้มันก็สงบนิ่งอยู่ด้วยบุญด้วยคุณนี่แล้วก็สบายก็อิ่มอยู่ด้วยบุญด้วยคุณนี่แบบนี้แม้ว่าทรัพย์ภายนอกนั้นจะไม่มีมากมาย แต่เมื่อมีทรัพย์ภายในคือบุญกับคุณนี่แล้วมันก็อิ่มใจอม,มันก็อิ่มแล้วก็สงบอยู่ได้นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าการภาวนานี่นะไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์ก็จึงว่ามันเป็นสิ่งจําเป็นจริงๆสําหรับผู้ต้องการความสุขอันเป็นแก่นสารแล้วไม่ควรที่จะไปคิดว่าอืเรานี่ครองเรือน ไม่มีโอกาสที่จะได้มานั่งสมาธิภาวนาจิตใจก็ไม่สงบเพราะว่าอันนั้นก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีมันต้องคิดต้องอ่านหาอะไรต่ออะไรอยู่เนี่ยมันจะเอาเวลาไหนมาภาวนาให้ใจสงบนี่บางคนส่วนมากเลยว่าท้อมันคิดอย่างนี้เลยจึงเลยไม่สนใจเรื่องสมาธิภาวนาเลยนั่นเป็นความเข้าใจผิด ผู้ใดไม่สนใจสมาธิภาวนาผู้นั้นยิ่งได้รับความทุกข์ใจมากเพราะว่าตัณหาความอยากไม่มีสิ้นสุดเลยส่งเสริมมันเท่าใดมันยิ่งมากขึ้นไปเท่านั้นเมื่อความอยากมันมากเข้าไปเท่าใดความทุกข์ใจมันก็มากขึ้นเท่านั้นไม่มีสิ้นสุดเลยแล้วเหลือแต่คิดเหลือแต่อยากได้แต่ไม่ได้เพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าบุญวาสนาที่ตนทำมาแต่ก่อนนั้นมันน้อยไป ชีวิตนี่มันก็อยู่ในกรอบแห่งบุญแห่งกรรมที่ตนทำมาแต่ก่อนนั้นไม่ใช่ว่ามันจะไปต้องการอะไรได้ตามประสงค์นอกเหนือจากบุญกรรมที่ทำมาแต่ก่อนมันก็หาเอาได้อย่างนี้ไม่ใช่ถ้าหากว่าไม่อาศัยบุญกรรมที่ทำมาแต่ก่อนเป็นเครื่องบังคับชีวิตนีไวแล้วไสใครใครมันก็ต้องรวยเหมือนกันหมดไม่ใช่เหรอลองคิดดูอ่ะ เพราะสา,างคนก็ทำการทำงานแสวงหาเงินทองเหมือนกันนะแต่แล้วมันทำไมมันถึงไม่ร่ำรวยบางคนก็รวยอย่างนี้นะนั่นแหละให้พึงเข้าใจว่าชีวิตของคนเรานี่มันอยู่ในกรอบแห่งบุญแห่งกรรมก็ใครทำบุญกุศลทำความดีมามากเสชาติก่อนนะผลแห่งความดีนะั้นมันก็มาอำนวยให้เขาจเจริญรุ่งเรืองด้วยลาบยศสนเสริญความสุขกายสบายใจมีอายุยืนยาวนานอืม มีผิวพรรณผุด่องมีรูปสวยรูปงามอันมี่จะรุ่นแต่เป็นผลแห่งความดีที่เขาทำมาแต่ชาติก่อนทั้งนั้นเลยเป็นอย่างนั้นแต่ถึงอย่างนั้นคนพูดเช่นนั้นมันก็ยังยุติความอยากไม่ได้ดอกเขามีเท่านั้นแล้วแต่ถ้าหาว่าเขาไม่ได้ภาวนาไม่ได้ห้ามใจไม่ได้สงบความอยากลงไปบ้างอย่านี้ เขาก็ถือว่าทรัพย์ที่เขามีอยู่นน้อยนิดเดียวเหมือนกันเลยไม่พอแก่ความอยากมันยังอยากได้มากกว่าน,นั้นเข้าไปอีกนี่พระพุทธเจ้าจึงเรียกว่านัตถิตันหาสมานาทีแม่น้ำเสมอด้วยตันหาไม่มีนี่พระองค์เจ้าทรงตรัสสิทธิ์นี่ไว้ตันหาของมนุษย์เราเนี่ยตันหาในใจนี่นะความอยากของจิตใจนี่นะ มีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทะเลที่มีอยู่ในโลกนี้นล่นะลองคิดดูมันก็เป็นความจริงแหละเป็นความจริงทีเดียวเพราะว่าทุกคนย่อมรู้ดีนะได้มื่นหนึ่งแล้วยังไม่จูใจนะอยากได้สองหมืน่นได้แสนหนึ่งแล้วยังไม่พออยากได้ล้านนี่นะโอ้เงินแสนหนึ่งเอามาทำอะไรได้เพราะว่า ลงทุนค้าไปหน่อยหนึ่งก็หมดแล้วถ้าได้สักล้านหนึ่งยังชั่วหน่อยท่านเมื่อได้มาล้านหนึ่งแล้ววันนี้เอาการค้าการงานขยายออกไปอีกจ่ายออกไปอาอาเงินล้านหนึ่งไม่พอแล้วมันก็อยากได้สองล้านอยากได้สิบล้านเข้าไปนูน่นบนวันนี้เพราะฉะนั้นจึงว่ามันไม่มีสิ้นสุดความอยากนี่นะถ้าบุคคลห้ามจิตใจตัวเองไม่ได้แล้ว มันก็เป็นทุกข์เพราะความอยากนี่แหละจะไปทำบาปทำกรรมใส่ตนเองมากก็ดีน้อยก็ดีอ,อ้อใสความอยากนี่เนี่ยเป็นมูลเหตุแต่ความอยากนี่มันมีอวิชชาเป็นเพื่อนดังที่เคยพูดให้ฟังมานั่นแหละมันมีความไม่รู้นะ่ะนะกากับอยู่กับความอยากเมื่อมันอยากไปในทางผิดทางเป็นบาปเป็นกรรมอย่างนี้มันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมอย่างนี้นะเหตุนัน้นะความอยากนั้นจึงชื่อว่ามีอวิชชา เป็นเพื่อนความอยากอันใดถ้ามีปัญญาเป็นเพื่อนแล้วนะ่ะความอยากนั้นมันจะดำเนินไปในทางที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นอยากให้ตนมีความสุขอยากให้คนอื่นมีความสุขแล้วก็ไม่เบียดเบียนเขาเสวยหาเลี่ยงชีพโดยทางบริสุทธิ์อยากให้ตนมีความสุขอันมั่นคงยั่งยืนอย่างนี้ก็ต้องภาวนา จเจริญไตรลักษณญาณให้แจ่มแจ้งขึ้นในใจเสมอเมื่อไตรลักษณญาณน,นี้มันแจ่มแจ้งขึ้นแล้วมันก็จะไม่ยึดไม่ถืออะไรอะไรในโลกนี้อาศัยโลกอันนี้อยู่ก็อุปมาเหมือนอย่างน้ํามันอาศัยอยู่กับใบบัวหรือใบบัวอาศัยอยู่กับน้ําเท่านั้นแหละธรรมดาใบบัวอาศัยอยู่กับน้ําเนี่ยน้ํามันซึมเข้าไปในใบบัวไม่ได้เลยแต่ใบบัวจะอยู่ปราศจากน้ําก็ไม่ได้ ถ้าหาว่าอยู่ห่างจากน้ำแล้วตายนักใบบัวนั้นเจริญอยู่ในน้ำแต่ไม่ติดอยู่ในน้ำท่านใดมูนีผู้รู้ทั้งหลายท่านรู้แจ้งโลกนี้ตามเป็นจริงแล้วแต่ท่านก็อาศัยโลกนี้อยู่แต่ท่านกไม่ติดอยู่ในโลกนี้หมายถึงดวงใจของท่านนั่นแหละไม่ติดอยู่ในโลกนี้เหมือนกับใบบัวน้ำซึมซาบเข้าไปไม่ได้ ก็ฉันนั่นแหละเพดัะนั้นพวกเราที่เป็นบริษัทของพระพุทธเจ้าผู้รู้ประเสริฐในโลกเนี่ยเรารู้อุบายรู้แนวทางอย่างนี้แล้วนะก็ควรฝึกจิตของตนนะเข้าไปเรื่อยๆจเจริญสมาธิจเจริญปัญญาไปให้แก่กล้าไปเรื่อยๆเช่นนี้แล้วจิตใจนี้มันก็จะค่อยตั้งมั่นลงไป มีสติมีปัญญาปกครองอยู่อารมณ์ที่น่ายินดีไรทั้งหลายก็จะซึมซาบเข้าสู่ใ,ใจนี้ไม่ได้ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุดสิลงเพียงเท่านี้